หนังสือเรื่องแนวทางสู่ความสุข โดย ดอกเตอร์อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา จัดพิมพ์โดยบริษัท ฟรีมายด์ พับลิชชิ่ง จำกัด
อย่าดูถูกหน้าที่คนอื่น มีชายหนุ่มผู้หนึ่งได้ออกไปอยู่ตามภูเขา ตามป่า เพื่อจะได้ฝึกสมาธิ ฝึกอำนาจจิต หลังจากที่เขาได้บำเพ็ญตบะมาเป็นเวลานานหลายปี วันหนึ่ง ขณะที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ บังเอิญก็มีใบไม้ตกลงมาบนศีรษะของเขา เขาจึงเหลียวหน้าขึ้นไปดูบนต้นไม้ ก็เห็นนกอีกาสองตัวกำลังต่อสู้กันอยู่ จึงทำให้ใบไม้หลุดหล่นลงมา พอเห็นเข้าก็เกิดความโมโห คิดว่า ไอ้นกมันบังอาจทำให้ใบไม้ตกลงบนศีรษะของข้าได้ พอพูดเช่นนั้น ก็มีพลังจิตพุ่งออกไปถึงนกทั้งสองตัวนั้น ทำให้นกตายไปจากการถูกพลังจิตเผาไหม้ เมื่อเห็นอำนาจของตัวเองก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก มีความรู้สึกว่าตัวเองเก่ง เวลาผ่านไปสักพัก ชายหนุ่มก็เกิดความรู้สึกหิวขึ้นมา จึงเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อขอข้าวมารับประทาน พอถึงบ้านหลังหนึ่งก็เคาะประตูเรียกคนในบ้าน ไม่นานก็มีเสียงผู้หญิงตอบออกมาว่า รอเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวจะออกไป ผู้หญิงอะไรทำไมต้องให้เรารอด้วย เดี๋ยวเถอะ แกยังไม่รู้ถึงอำนาจจิตของฉัน ชายหนุ่มคิดในใจ พอนึกเช่นนั้น เสียงผู้หญิงก็ตะโกนออกมาอีก ลูกเอ๋ย อย่าคิดอวดดีนักเลย ที่นี่ไม่มีนกอีกาสองตัวนั้นหรอก ชายหนุ่มรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก และได้ก้มลงกราบผู้หญิงคนนั้น ทันทีเมื่อเธอเปิดประตูออกมา ทำไมท่านจึงรู้ล่ะ ชายหนุ่มถามขึ้น ผู้หญิงคนนั้นตอบว่า ลูกเอ๋ย แม่ไม่เคยได้ออกไปศึกษาและบำเพ็ญตบะแบบลูกเลย แม่ก็เป็นเพียงแค่แม่บ้านธรรมดา วันวันหนึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่ของแม่บ้านอย่างดีที่สุด แต่ก่อนก็มีหน้าที่ปรนนิบัติบิดามารดา พอแต่งงานก็ต้องรับใช้สามี และที่ให้ลูกรอเมื่อกี้ก็เพราะกำลังดูแลสามีอยู่ เขาไม่ค่อยสบาย การที่แม่ปฏิบัติหน้าที่เช่นนี้โดยไม่บ่น ไม่คิดอะไรเลย จึงทำให้แม่เกิดมีอำนาจขึ้นมาเอง สามารถที่จะอ่านความคิดของคนอื่นได้ และถ้าลูกต้องการได้ความรู้จริงๆแล้วแล้วก็ ลองไปหาคนขายหมู ที่อยู่ในตลาดดูสิ ชายหนุ่มคิดในใจว่าจะไปเรียนรู้อะไรได้จากคนที่ฆ่าสัตว์ขายเนื้อเช่นนั้น แต่อย่างไรก็ตามก็ได้ทดลองไปดู เมื่อเข้าไปในตลาดก็เห็นคนขายหมูรูปร่างอ้วนท้วน หน้าตาไม่น่าดู กำลังเฉือนเนื้อหมูให้ลูกค้า ในใจก็คิดว่า แย่จัง มาหาคนต่ำแบบนี้ไม่น่าเลย
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม